ยูเครนเองก็คงจะต้องหาเงินมาเพื่อใช้หนี้ทดแทนบุญคุณ <laughs> ให้กับประเทศต่างๆ ที่บริจาคเงินให้กับยูเครนในการไปใช้รบกับรัสเซียค่ะ โถคุณ มันเป็นแบบ เรื่องนี้มันสอนให้รู้เลยว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ พอถึงเวลาที่คุณแบบเป็นรองคุณเพลี่ยงพล้ำเนี่ยเขาก็จะมาเอาคืนกับคุณเหมือนที่อเมริกาไง ตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็ทดขอขอเรียกแบบว่า มาอะไรอะตอบแทนบุญคุณน่ะ เพราะอเมริกาเนี่ยช่วยยูเครนไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเข้าถึงแหล่งแร่ rare earth ของคุณก็แล้วกันเป็นการตอบแทนที่อเมริกา ได้ช่วยเหลือคุณมาตลอด แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เพียงอเมริกานะคะ หลายประเทศในยุโรปก็เริ่มมีการทวงหนี้ทวงบุญคุณกับ ยูเครนแล้วนะคะ ล่าสุดอีกหนึ่งประเทศค่ะ ที่ก็บอกว่าเออในเมื่ออเมริกาก็กำลังเรียกร้อง เอ่อแล้วก็อีกหลายประเทศในยุโรปก็เรียกร้อง และทำไมเราจะเรียกร้องไม่ได้ นั่นคือสโลวาเกียค่ะ โดยสมาชิกรัฐสภาระดับอาวุโสรายหนึ่งของสโลวาเกียนะคะ ชื่อว่าอันเดรช ดันโก ประธานพรรคสโลวักเนชั่นแนลปาร์ตี้แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญในรัฐบาลผสม ออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าอ้าวสโลวาเกียเองก็ให้เงินกับยูเครนในการที่จะไปรบกับรัสเซียเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสโลวาเกียก็มีสิทธิ์เรียกร้อง ขอให้ยูเครนจ่ายหนี้ที่เราเคยช่วยยูเครนไปกว่า สามพันห้าร้อย ล้านยูโร หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทค่ะ ความเห็นนี้มีขึ้นหลังจากที่มีรายงานข่าวว่าอเมริกากำลังเจรจาข้อตกลงหนึ่งกับยูเครนที่เรื่องของการแลกเรื่องของของแร่ rare earth ที่เราเคยมารายงานกันนะคะว่าอเมริกาขอแลกว่าถ้าคุณต้องการให้อเมริกาช่วยเหลือคุณต่อไปเนี่ยคุณต้องแลกเพื่อเป็นการเอามาใช้หนี้นะพอมีข่าวตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าหนี้คนหนึ่งเหมือนกันเรียกเป็นคนกันแล้วกันนะในฐานะเจ้าหนี้คนหนึ่งบอกอ้าวทำไมเจ้านั้นมาทวงหนี้ได้ฉันก็ต้องทวงหนี้ได้เหมือนกันนี่ไม่มีใครยอมใครเนี่ยนะคะซึ่ง ข้อเสนอตรงนี้เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าสโลวาเกียเนี่ยจะได้เงินคืน สามพันห้าร้อย ล้านยูโรที่เราให้ยืมไปหรือไม่ แล้วกับเน้นย้ำว่าเงินจำนวนนี้โอ้มันก็เยอะมากโขอยู่นะในการที่ประเทศประเทศหนึ่งของ อี ยู ในการที่จะมาให้ยืมเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเยอรมนีฝรั่งเศสและอเมริการ้องขอเงินพวกนี้คืนสโลวาเกียจะให้เราปิดปากเงียบทำตัวเป็นคนดีปล่อยผ่านไปเหมือนทำบุญอย่างนั้นหรอไม่มีทางซะละเออถ้าประเทศอื่นมาเอ่อมาขอ เอ่อเงินคืนเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ในการที่จะเรียกเงินคืนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> อันนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าคราวเคราะห์ <laughs> อ๋อแบบสรุปง่ายๆว่าเป็นคราวเคราะห์ของเซเลนสกี้กันละกันนะคะว่าอุ้ยตอนนี้เนี่ยเหมือนแบบถึงคราวตกต่ำอะอะไรอะไรก็ประดังประเดพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะ